สวัสดีค่ะ ห้างทองหวังอยากมีมาแล้วจ้า วันนี้มาพบกับการสะสมทองรูปแบบใหม่นะคะ มีทั้งจี้ลูกคิดนะคะ ดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจนะจ๊ะ สะสมความรักเป็นหัวใจทอง รักนิดนึงใส่หนึ่งชิ้นนะคะ รักมาก ใส่สองชิ้นนะคะ รักมากมากมากใส่เข้าไปสามชิ้นค่ะ สะสมวันละชิ้นสองชิ้นนะคะ พอถึงวาเลนไทน์ก็นำไปให้แฟนได้เลยจ้า หัวใจนี้ทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้าลูกค้า วันวาเลนไทน์นั้นก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ให้เป็นดอกไม้ธรรมดาก็เชยไปแล้วนะคะ ยุคนี้นะคะ เราต้องให้เป็นดอกกุหลาบทองคำค่ะ เริ่มต้นที่ดอกละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า หรือจะเป็นจี้ลูกคิดนะคะ น่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ คิดถึงนิดๆก็ใส่ขวดหนึ่งชิ้นนะคะ คิดถึงมากนะคะ ก็ใส่ขวดสองชิ้นค่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง ก็ใส่ขวดไปสามชิ้นค่ะลูกค้า พอวันวาเลนไทน์นะคะ ก็นำความคิดถึงใส่ขวดแก้วสวยๆนะคะ ไปมอบให้กับคนที่เรารักได้เลยนะจ๊ะ จี้ลูกคิด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อยากจะสะสมแบบไหน อยากจะเก็บแบบไหน อยากจะซื้อแบบไหนไว้ให้กับคนที่เรารักนะคะ สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์แอดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สนใจแอดไลน์มาเลยนะคะ